คนที่ยังมีกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเนี่ยทำเมตตาให้เกิดจริงๆไม่ได้เมตตาจะเกิดขึ้นกับคนที่ ได้อนัวัชพลังเท่านั้น แล้วเมตตาเนี่ยการที่เราจะให้ด้วยเมตตาพูดด้วยเมตตาประพฤติประโยชน์ด้วยเมตตานั่นแหละ มันต้องไปลงสู่ภาคปฏิบัติการคือสังหาวัตถุนะมันเป็นหลักเชื่อมประสานกรุณาและมุทิตาก็ในยะเดียวกันนี่แหละต้องใช้ปัญญาต้องใช้ความเพียรต้องใช้ความสะอาดบดจดมันถึงจะลงสู่สังหาพลังกำลังแห่งการที่จะทำตัว ทานปิยวาจาอัตถจริยาสมานัตตาเป็นต้นให้เกิดขึ้นต้องฝึกไหมฝึกอย่างต่อเนื่องแล้วก็วิธีการฟังพระธรรม ฟังให้ละเอียดอย่าฟังแบบลวกๆฟังให้ละเอียดฟังฟังมนสิการ เคี้ยวให้ละเอียดมนสิการให้ละเอียดอย่าอย่าเหมือนกินนะเหมือนคนกินอาหารไม่ละเอียดกิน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  เคี้ยวสองสามคำกลืนสุขภาพจะไม่ดี จะไม่ดีเลยเหมือนกันธรรมะเนี่ยฟังกระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมาจะไม่สามารถเข้าไปถึงแก่นแท้แห่งธรรมะได้ มันก็เลยได้แบบลวกๆสภาพจิตก็หยาบๆแล้วก็เป็นการเข้าถึงธรรมะที่ไม่ชัดฉะนั้นเราจะต้องฝึกจนรู้สึกว่าเข้าถึง ศีลเข้าถึงสมาธิเข้าถึงปัญญาเข้าถึงเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาให้ได้จริงๆถ้าฝึกอย่างนั้นเนี่ย มันจะมันจะเห็นภาพได้ชัดขึ้น ซึ่งในกลุ่มนี้คณะนี้หมู่นี้คณะนี้กำลังฝึกกัน อย่างมีนัยยะเหมือนที่ว่าพระที่บวชเข้ามาอย่างวันนี้ เราสังเกตเห็นพระท่านก็ไป ท่านก็ไปอยู่ในมณฑปเนี่ยท่านก็ไปฝึกไปศึกษาไปไปท่องไปอะไรต่างๆเนี่ยแต่ละองค์ก็ขนขวายกันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยชัดแล้วต้อง เวลาของชีวิตเนี่ยมันน้อยมากนาฬิกาเนี่ยมันเดินแล้วเดินเดินเดินแล้ว มันจะหยุดเมื่อไหร่เท่านั้นเอง เนี่ยกระแสชีวิตเนี่ย มันเดินในอัตภาพนี้พอหยุดปุ๊บแปรเปลี่ยนภพใช่ไหม มันก็ไปเดินต่อทีนี้มันเดินผิดได้เดินมันนี่เหมือนกันกระแสชีวิตที่มันไม่เคยหยุดตัวมันเองเลยเนี่ย แต่นี่มันมันได้ตอนนี้มันสิ่งที่พวกเราได้เนี่ยคือแก่เจ็บแล้วเราก็จะต้องจาก ในสิ่งเหล่านี้คำถามคือว่าหลายคนกลัวกลัวการพลัดพรากตรงไปตรงมาคือกลัวตายคนกลัวตายคนกลัวการพลัดพรากคือคนกลุ่มไหนกลุ่มติดแน่นในกามใช่ไหมติดในกามคุณเนี่ยกลัวพลัดพรากทั้งหมดเลยพวกยึดมั่นถือมั่นในกามแล้วก็อะไรยึดมั่นในในกายก็ได้ยึดมั่นในทรัพย์ยศอำนาจในกายในบุตรกลัวหมดแล้วกลัวจากสิ่งเหล่านี้ และคนกลัวอีกคนหนึ่งคือคนทำทุจริตคนทำทุจริตทำกุศลไม่พร้อมอ่ะถ้าคนทำไม่ถึงพร้อมแล้วจะกลัวปรโลกที่ไหนไม่กลัว